สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจตกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส special หนึ่งประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับพี่เจตขอเลือกเกมเวลาตีหนึ่งตรงครับฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนัดที่สามของฤดูกาลนะครับเวเจลจะเปิดบ้านเจอกับโอเดนเซ่เวเจลเนี่ยมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกไปแพ้โคเปนเฮเกนมาศูนย์ต่อสองนะครับอีวานเปเรกกุนซือชาวโครแอตก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเซฟานเวลคอฟกับลาร์สนิลเซนคุมเกมรับตรงกลางก็มิเก้เวสเตอร์การ์ดนะครับแนวรุกมีคริสเตียนกัมเมอร์การ์ดเมียเกลดูลุนกองหน้าเป็นอับดุลไลกามาราเจอกับโอบีโอเดนเซ่นะครับอดีตทีมของนิโคลัสมิเกลสันนี่เลื่อนชั้นกลับมาลีกสูงสุดอีกรอบออกสตาร์ทดีนะครับมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวีบรอกมา สามหนึ่ง นะครับอเล็กซานเดอร์ซอนิเกอร์กุนซือชาวเยอรมันก็มีกองหลังอย่างนิโคลัสเบอร์กี้แม่นัดที่แล้วนี่ยิงสองลูกนะครับมีรัสมุดฟ็อกกับลีออยโอวูซูอยู่ตรงกลางนะครับแนวรุกก็จะมีโนอากานอสยานอาร์ฟรอยกรอตยืนกองหน้านะครับเจอกันหนล่าสุดสองฤดูกาลก่อนเนี่ยเวเจลเอาชนะไปกลับในบ้าน สามสอง เกมเยือน หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมเขามองโอเดนเซ่อาจจะสูสีอาจจะมองโอเดนเซ่เหลื่อมนิดๆด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่ฟอร์มอาจจะดูดีกว่าแม่แต่พี่เจตบอกเลยกระแสน้ำเลือดไหลเวเจลแถมเวเจลเนี่ย head to head ดีกว่าโอเดนเซ่ด้วยครับวัดใจเวเจลในบ้านพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์เวเจลเป็นกระแส special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ